ไอเพชรยนต์สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E นะครับปี 2015 คันนี้นะครับคันนี้นะครับบริษัทเรานะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา 335,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่เป็นพนักงานนะครับที่ได้รายได้ประมาณ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับสามารถออกรถคันนี้คนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับกระจังหน้าของตัวนี้นะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ1เส้นนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับเป็นตัว minor change นะครับที่เปลี่ยนมาจากตัวหน้าเก่าแล้วเนาะไฟคันนี้นะครับจะได้เป็นไฟ multi reflector นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับยาวขึ้นมาถึงข้างตัวรถเลยทีเดียวนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วเรามาดูในส่วนของยางคันนี้นะครับล้อคันนี้กันบ้างนะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับแม็กเป็นล้ออลลอยแท้จากโรงงานนะครับยางนะครับเป็นยางปี 19 นะครับสัปดาห์ที่ 28 นะครับถือว่าใหม่มากนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับได้ไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับดอกยางแน่นๆเลยนะครับ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับติดฟิล์มให้แล้วนะครับประมาณ 60 นะครับ40 60 นะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะสำหรับใช้ในบรรยากาศประเทศไทยนะครับไม่ถือว่ามืดมากนะครับ สามารถขับตอนกลางคืนได้นะครับ ไฟท้ายคันนี้นะครับ เป็น สวดทรงนะครับถือว่าสวยงามนะครับเข้ากับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับในส่วนนี้นะครับ และก็นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับคิ้วฝากระโปรงนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟทับทิมอยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูช่องเก็บของของรถคันนี้กันบ้างนะครับ โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของช่องเก็บของคันนี้กันบ้างนะครับช่องเก็บของนะครับถือว่ากว้างนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะครับโอ้ถือว่ายังใหม่ๆนะครับได้เป็นยางดันลอปด้วยนะครับยางยังไม่เคยแตะพื้นนะครับบอกเลยนะครับว่า สวยนะครับ แล้วก็ยังใหม่อยู่นะครับในส่วนของด้านหลังก็ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นฝากระโปรงแท้นะครับฝากระโปรงท้ายแท้นะครับจากโรงงานนะครับตัวน็อตนะครับยังไม่มีร่องรอยการขยับนะครับจุดเม็ดอาร์ตแท้จากโรงงานอยู่ครบนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับใครที่กำลังหารถสีนี้อยู่นะครับสีน้ำตาลนะครับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเหลือเพียงคันเดียวแล้วนะครับในบริษัทนะครับสำหรับสีนี้นะครับ โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในภายตัวรถ ด้านในตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูนะครับ แผงประตูได้เป็นสีดำนะครับ เป็นหนังนะครับค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เป็นระบบ central lock แล้วนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ทั้ง4ด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยหนัง 3 ก้านธรรมดานะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ได้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นนะครับ วิทยุ CD แท้จากโรงงานนะครับแอร์นะครับคันนี้เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับได้ 4 ระดับนะครับ เกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 speed เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับ สวยนะครับ ตัดด้วยด้ายตะเข็บสีฟ้านะครับ ดีไซน์เขาสวยนะครับ เป็นลายตารางหมากฮอตนะครับ เบาะค่อนข้างใหม่นะครับ ถือว่ายังใหม่แล้วก็ยังน่าใช้งานอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เบาะผ้ายังเต่งตึงไม่มีรอยขาดนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ นะครับ มาดูกันที่ประตูนะครับ ประตูในห้องผู้โดยสารนะครับ ก็ได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะผ้านะครับ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ เป็นเบาะ3แถวนะครับ สามารถนั่งได้3คนเลยทีเดียวนะครับ ข้างหลังค่อนข้างกว้างนะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กับราคาเพียง 337,000 บาทเท่านั้น เอ้ย 335,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขออภัยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันมาครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับ 4 สูบนะครับ คันนี้นะครับมี CC นะครับอยู่ที่ 1,500 CC เลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์แห้งนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ นะครับ เครื่องยนต์ยังใหม่อยู่นะครับ มีสติกเกอร์มอกแท้จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสีต่างๆนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ รถคันนี้นะครับเรารับประกันนะครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมตัดต่อแต่งสีทำเครื่องมาอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เรารับประกันได้นะครับ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วใหม่ๆนะครับ ยังใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E นะครับ ปี 2015 คันนี้นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0894807362 นะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับ สาขาใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ กรุงเทพมินบุรีนะครับ และสาขาที่ 2 นะครับ อยู่หน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ